น้ำขึ้นมาเต็มนี่ที่แรกหันท่อ น้ำขึ้นมาเต็มท่อ
ท่อออกสองนิ้วน้ำเต็มท่อนะครับ
นี่เต็มท่อนี่ เพราะนั้นสักพักหนึ่งน้ำก็เบิด มันบ่ได้ถือตาน้ำมันเป็นน้ำออกบ่อธรรมดาคือ
ท่อสี่นิ้วครับ
มันบ่พอออกบ่อมาเต็ม เต็มท่อบ่
อันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ น้ำไม่แรง เจาะไม่โดนตาน้ำนะครับ เปิดสักพักหนึ่งน้ำก็หมดนะครับ เดี๋ยวไปดู ชุดวายสายนะครับ นี้แผงโซลาร์เซลล์สี่แผ่นนะครับ เป็นงานของร้านสันติรวมช่างนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด เก้า เจ็ด สี่ สาม สาม ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ ห้า เก้า เก้า เจ็ด สอง นะครับ อันนี้ก็เก็บสายเรียบร้อยนะครับ วายสายเรียบร้อยนะฮะ เข้าสายนะครับ เก็บสาย เรียบร้อยนะครับ อันนี้ติดตั้งที่ บ้านซำงูนะครับ ตำบลกุดเรือ อำเภอโคกชำแหละ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ชุดนี้ใช้สี่แผ่นนะครับ คุณลูกค้าจะดูดลงสระนะครับ เพื่อที่จะลดไร่ทุเรียนนะครับ ปลูกมันปลูกทุเรียนนะฮะ ปลูกมะม่วงนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ ห้า เก้า เก้า เจ็ด สอง นะครับ ร้านสันติรวมช่างครับ ขอบคุณครับ